กันที่จังหวัดยะลานะคะ โยธาธิการและผังเมืองได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานครั้งที่สองค่ะ โยธาธิการและผังเมืองยะลาได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน งานจ้างออกแบบการก่อสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน ครั้งที่สองในโครงการสร้างพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน จังหวัดยะลาค่ะ ที่ห้องประชุมกาแลตูนกา เทศบาลตำบลท่าสาบ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สำนักงานโยธาธิการจังหวัดยะลา ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่สอง ประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน งานจ้างออกแบบงานก่อสร้างออกแบบรายละเอียด โครงสร้างพื้นฐาน กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน จังหวัดยะลา โดยมีนายนพพร หนูเพชร นายอำเภอเมืองยะลา เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม พร้อมด้วยนายมะสนิ บาสดีนะคะ หะยีปิ นายกเทศมนตรีตำบลท่าสาบ นางนินลีกะโด สถาปนิกชำนาญการ ผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมือง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
ทั้งนี้ค่ะรัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนต่อการพัฒนาประเทศ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองทำการศึกษาพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานอย่างเร่งด่วน และต่อเนื่องในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภายใต้งานการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน ในพื้นที่กลุ่มเมือง สี่ กลุ่ม มีโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องดำเนินงานจำนวน ยี่สิบเก้า โครงการ ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงการเร่งด่วนบางโครงการได้ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้าง และบางโครงการได้จัดทำคำของงบประมาณไปแล้ว
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่เทศบาลตำบลท่าสาบ และองค์การบริหารส่วนตำบลบานังสาเร็ง เป็นกลุ่มพื้นที่เป้าหมายที่ต้องการมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ตามแผนแม่บทอีกหลายโครงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มพื้นที่นี้ได้จัดให้มีการประชุมชี้แจง และประชาสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงเป้าหมายของพื้นที่ และโครงการที่จะต้องดำเนินงานไปแล้วความต้องการของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่ได้รับจากการประชุม ทางกลุ่มบริษัทได้นำมาประกอบการออกแบบรายละเอียดโครงการ และนำมาเสนอต่อที่ประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่สองนี้นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอผลการออกแบบรายละเอียดงานโครงสร้างพื้นฐานตามแผนแม่บทที่ได้นำเสนอจากการประชุมครั้งที่ผ่านมา และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน ผู้นำชุมชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องในแต่ละพื้นที่ดำเนินการ ที่มีต่อผลการออกแบบรายละเอียดโครงการซึ่งความคิดเห็นต่อผลการออกแบบรายละเอียดจากการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่สอง ทางกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจะนำไปประกอบและทบทวน เพื่อออกแบบรายละเอียดโครงการในขั้นสุดท้าย พร้อมทั้งนำเสนอต่อคณะกรรมการงานจ้างออกแบบงานก่อสร้างออกแบบรายละเอียดโครงสร้างพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนจังหวัดยะลาของกรมโยธาธิการและผังเมืองหลังจากคณะกรรมการงานจ้างออกแบบงานก่อสร้างออกแบบรายละเอียดโครงสร้างพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนจังหวัดยะลาเห็นชอบแล้วทางกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจะนำส่งแบบรายละเอียดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรมโยธาธิการและผังเมืองและสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดยะลาเพื่อที่จะของบประมาณในการก่อสร้างต่อไป
นายนพพรหนูเพชรนายอำเภอเมืองยะลากล่าวว่าสำหรับอำเภอเมืองยะลาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลท่าสาบอบต.มนังสาเรงร่วมกันเป็นจุดเริ่มต้นดำเนินโครงการระยะที่สองในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆการสร้างถนนริมแม่น้ำและสร้างตลิ่งเพื่อรองรับการแก้ปัญหาระบบน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาการปรับภูมิทัศน์ของตำบลท่าสาบทั้งการคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวต้องสอดคล้องกันเพื่อรองรับการพัฒนาท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดยะลาและเป็นระเบียงของเมืองรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงในการมาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายชมความสวยงามของเมืองค่ะ